จากกุ้งที่กินกันทั่วไป ใช่ว่าส่วนเนื้อจะอร่อยที่สุด แต่มันกุ้งต่างหากคือสิ่งที่ทุกคนโหยหา มันจุ้ง Podcast จะพาทุกๆท่านไปเจาะตื้น เรื่องราวเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีแค่ในอาหารจานนั้น และนี่คือมันจุ้ง Podcast วันก่อนครับ
ครับ
ไปกิน Omakase มา
อืม
อืมที่ไหนอ่ะ
อืม ก็แถวเชฟ คือจริงๆจะบอกว่า Omakase มันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ามันคือแบบ chef's table
อืม
คือจริงๆพอพูดถึง Omakase จะนึกถึงซูชิอันดับแรกเลยนะ
ใช่ใช่
เออใช่
แต่ช่วงนี้มันก็บูมเหมือนกันนะว่าเห็นมีรีวิวใน Facebook อะไรเนี่ยคงมีแต่ Omakase ราคาเท่านี้ราคาเท่านี้กี่คอร์สโหเต็มไปหมดเลย
คือแบบเคยเห็น Omakase ราคาสองเก้าเก้าป่ะ
หืม
แถวตรง ตรงเดินเดินไปแล้วเขียนแปะ Omakase ทานตามเชฟบอก
อ่าเชฟก็คือป้าป้าแอนนั่นเองป้าเล็กอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับป้าเล็กขายหมูปิ้งอืม
อ่านั้นแสดงว่าอย่างนี้ Omakase เนี่ยจริงๆมันหมายความว่าไงอะบิ๊ก
อืม ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคำว่า Omakase เนี่ย อย่างที่ไบอันพูดไปเลยเลยเมื่อกี้ก็คือ มันเหมือนกับว่าจะผูกไว้กับคำว่าซูชิเนอะแต่จริงๆแล้ว Omakase จริงๆเนี่ย ความหมายมันแปลว่า I trust you chef
อ
อืมื
ม
ซึ่งพอแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าเราเชื่อมั่นในตัวเชฟมากขนาดที่แบบเชฟจะเสิร์ฟอะไรมาเราก็พร้อมที่จะกินมัน
จริงๆโอมากาเสะนี่คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
ใช่
อืมก็คือจุดเริ่มต้น
ใช่คอนนิจิวะ
<laughs> อาริกาโตโก
ให้
ไฮ
ไซมัส
อะ อิราชัยมาเตอะไรประมาณนี้ก็คือมีวัฒนธรรมเริ่มต้นมาจากที่ญี่ปุ่นเนอะ
อืม
หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันมีมานานมากแล้ว แต่จริงๆคือมันเพิ่งเกิดมาเมื่อประมาณปีพันเก้าร้อยกว่าๆเองอืม
อืม
โดย Omakase เนี่ย ด้วยความที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมัน adapt มาจากหลักการหลักการหนึ่งก็คือหลักการไคเซกิครับผม
อืมมันแปลว่าอะไรฮะ
อืม คือเคยดูหนังญี่ปุ่นไหม
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ วิ
The Last Samurai อ่าหนังซามูไรอะไรอย่างนี้
อ่า อะไรพวกนี้แบบที่มันจะเก่าๆหน่อย แล้วในแล้วในหนังญี่ปุ่นเนี่ย ใน
ทำไมต้องเลิกลักด้วยอะคะ
บิ๊กน่าจะชอบดูซามูไรพอสมควรเลยเนี่ย
คือก็ ใช่ ชอบนินจาไงแบบปาแล้วได้
อ่าอ่าแล้วแล้วไงยังไงต่อนะหนังญี่ปุ่นแล้วไงต่อนะ
จิ้ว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  แล้วในภาพยนตร์ญี่ปุ่นเนี่ย เออ มันจะมีช็อตที่เป็นเหมือนกับพิธีชงชาอยู่
อืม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 
ซึ่งการชงชาเนี่ย ของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นการที่จะต้องทำอย่างพิถีพิถัน
อ๋อใช่กว่าจะได้กินเนี่ยเหน็บไม่กินก่อนเลย
อืมใช่ โอ้โห คือ
อืม
ถ้าเกิดใครเคยไปลองทำนะ เราเราก็ต้องมีการพพิจารณาด้วยหลักของวาบิซาบิด้วย
อ่
บอบิซา
อือฮึ
าคือคืออะไรครับเผื่อคุณผู้ชมไม่
บิ
อ่ะก็คือจริงๆวาบิซาบิเนี่ยไม่ใช่วาซาบิอะไรที่คุณเทลงไปนะอืมอันนั้นไม่ใช่
รู้จัก อ่าไม่ใช่แล้วอ่าสรุปคืออะไรฮะ
แต่ แต่วาบิซาบิเนี่ยคือการ สัมผัสถึงความไม่สมบูรณ์แบบ
อือหือ
ความสัมผัสถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณรู้สึกแบบปลื้มปิติไบรอันวันนี้คุณมีความสุขกับเรื่องอะไรหรือยังครับ
อือหือ เอ่อตอนเนี้ยผมจะมีความสุขมากถ้าผมได้กินข้าวผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยวันนี้
อ๋อเช่นกันครับผมดังนั้นสิ่งที่ไบรอันควรจะรู้สึกสัมผัสกับความสุขคือความสุขของการที่เราหิวลองคิดดูนะครับไบรอัน
<laughs>
เสียงเป็นอะไรบิ๊กจูนจูน
เออ
ลองคิดดู
แล้วแล้วแล้วกลับมาแล้วกลายเป็นกลายเป็น
อ่ะ
channel ธรรมะแล้วตอนเนี้ย
เข้าเรื่องไหมเข้าเรื่อง
อ่ะ
อ่ะมามามา
โอเคอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือหลักการของวาบิซาบิเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพิจารณาถึงรายละเอียดสิ่งเล็กๆน้อยๆพยายามโฟกัสกับความสุขในสิ่งที่ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหิวซึ่งพอ
อืม
อืม
ความหิวเนี่ยก็เออก็เป็นความไม่สมบูรณ์แบบอย่างนึงถูกไหม
อืม
ซึ่งพอเราเอาหลักพิถีพิถันในการชงชาการจัดแต่งจานในหลักการชงชาเนี่ยเวลาที่เขาเสิร์ฟชาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟคู่กับจานชามที่มันมีสีสันด้วยโดยเขาจะต้องอิงเอาสีเนี่ยให้มัน
อืม
matching กับอาหารจานนั้นๆ
อืม
แล้วก็วัตถุดิบนั้นๆถูกไหม
อืม
ดังนั้นหลักการของ Omakase เลยถูก adapt มาใช้ด้วยเป็นหลักการของความพิถีพิถันเชฟจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นของวันมาให้ก็คือ the best meal of the day
อืม คือนอกจากเลือกอาหารที่ดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดแล้วการตกแต่ง decoration เหมือนเขาเอาใจใส่ทุกอย่างของให้ให้คนมากินได้ประสบการณ์ที่ดีสุดไปถูกไหมอ่าแม้กระทั่งถ้วยจานต่างๆนานาซอสเซิร์ส
ใช่ครับผมเพราะอย่างอาวาซาบิเนี่ยเขาก็ขูดตรงนั้นเลยเนอะอืมขูดมาจากหัววาซาบิเองเลยไม่ได้ว่าแบบแบบสำเร็จรูปแบบอ่านะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมฉีกซองให้คุณนิดนึงเอาไม่ใช่
อืม ถ้างั้นแสดงว่าคำว่า Omakase on the table หรือว่า chef table อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่างกันเลยสิ
ใช่ครับมันเป็นคำเรียกที่ใช้เรียกต่างกันเฉยๆอือฮึ
อืมแต่มันไม่ใช่ตามสั่งเพราะเราสั่งไม่ได้ถูกไหมอ่าตามสั่งไม่ได้
ใช่แต่ ถึงจะสั่งไม่ได้แต่เราเลือกได้ว่าเราจะไม่กินอะไรหรือว่าเราชอบอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างเช่นสมมติอ่ะอย่างบางคนเงี้ยแพ้กุ้งเงี้ยถูกไหม
อ่า
อืม
พอ Omakase มันเป็นกุ้งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบเราแบบ
อ่าคุรามะเอบิอะไรอย่างงี้อ่า
อืมกินเข้าไปอืมเอบิรสชาติดีจริงๆแต่เริ่มคันแล้วนะ
อืม
เออตัวเริ่มคานตัวเริ่มบวมก็มันก็ไม่ใช่แล้ว
เออแล้วจริงๆตอนเนี้ยนอกจาก Omakase ที่มันเป็นซูชิแล้วอ่ะคิดว่าเคยไปทานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ซูชิมั้งไหมที่เป็น Omakase
โหก็ไปหลายที่อยู่นะครับคือคือด้วยความที่วันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือไปกิน Chef's Table เนอะ
อืม
เป็น MasterChef ท่านหนึ่งแล้วกัน
อ่า
อ่าเออพี่เป่าเป้กับพี่เควส
อืมแล้ว
อ่
ใช่ไหม
ใช่จ
า
อืม
ริงๆก็ไปกินกับพลอยเนี่ยแหละ
ถ้า อ่า
เราไปกินกันหลาย
เราไป
<laughs>
คนกินกันหลาย
กินกันหลายคน
อืม
คน
อืมก็มันเป็นเหมือน Omakase แบบอาหารไทยประยุกต์
ไหนนะ เออลองแบบลองเล่าบรรยากาศไหมว่าแบบเข้าไปแล้วแบบเขาตกแต่งเป็นยังไงรู้รู้สึกยังไงบ้างไหมหรือว่า
อืม อืม
อืม
เออสิ่งที่ประทับใจ
คือเขา
first impression อะไรอย่างเงี้ย
คือเข้าไปตอนแรกนี่คือแบบเฮ้ย เชื่อมันแบบขนลุกไงเพราะว่าโรงแรมเนี่ยก็เป็น
ปวดอึ <laughs> ทุย แซว
อ่ะ
เกือบเกือบ
แซวแซวแซว
จริงจริงจริง
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
เกือบเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว ก็ด้วยความที่ตอนแรกอะมันเป็นโรงแรม Marriott Garden อยู่แล้วถูกไหมเออ
อืม อืม
อืม
เข้าไปก็คือบรรยากาศมันก็ดูหรูหรามาก อูฟู
คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าธีมของเขาอ่ะเป็น The Celebration ก็คือเป็นเหมือน
อืมงานเรียง
งานงานเลี้ยงเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ที่พี่เป่าเป้เขาได้เป็น Master Chef All Star
อ่าออสตา
อ้าว
ใช่แล้วบรรยากาศเขาก็เอออยากให้มันดูหรูหรา
อืม
ตามแบบ The Celebration ตามธีมเขา
อืม
มีหน้าบรรยากาศมันเหมือนแบบเหมือนการจัดงานเลี้ยงครั้งใหญ่อะคือเพราะว่า
อืม
เราได้นั่งด้วยความที่เราจองที่ไปเยอะเนอะเราก็ได้นั่งติดกันหมดแต่ว่าก็จะมีส่วนที่แบบคือมันเป็นโต๊ะยาวอะพอมันโต๊ะยาวก็จะได้นั่งกับคนอื่นด้วยก็เลยรู้สึกเหมือนงานเลี้ยงสังสรรค์แบบ
อืม อืม
The Last Supper อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเข้าไปถูกไหมครับเราก็จะได้เจอกับเชฟของเรานั่งทำอาหารสดๆกันอยู่ตรงนั้นเลยเนอะอืมอย่างที่พอเห็น
อืม
จริงๆมันไม่ได้เขาจริงๆเขาไม่ได้ทำสดๆตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าคนที่ไปอ่ะสามสิบกว่าคนเขาไม่สามารถแบบ
อืม
อืมใช่ต้องคงต้องเตรียมเนาะ
ทำสดๆแล้วแบบ on time ได้เขาก็คงมี prep มาก่อน
อ่าข้าวผัดกะเพราหนึ่งจานครับผม
อ่าแล้วแล้วอะไรที่ทำหน้างานได้เขาก็ค่อยเอามาจัดจานแต่งจานอะไรประมาณนั้น
อืม งั้นแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดจานเสียมากกว่า
จัดจานแล้วก็ส่วนส่วนอะไรที่มันต้องทอดที่มันจะต้องร้อนอ่าภายในตอนนั้นเขาก็จะเอามาทำตอนนั้น
อืม
ถ้างั้นแสดงว่าอย่าง Chef's Table เขาก็จะมีธีมของเขาใช่ไหมว่าแบบเหมือนเป็นอาหารประเภทไหนหรือปะหรือว่าเป็นแบบเป็นแบบไหนอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ในธีมวันนั้นเนี่ยมันเป็น อาหารไทย
ไทยประยุกต์
ใช่ใช่ไหม
อืมเป็นไทยฟิวชั่น
ไทยฟิวชั่น
อืมฮึ
อืม
ใช่จริงๆ เราว่าอ่า chef's table อะไรเงี้ยมันแล้วมันแล้วแต่ว่า
เคส
มันแล้วแต่เคสแล้วแต่ธีมหรือว่าเขาจะ
อืม
ปรับหรือว่าจะคงรูปว่าอยากให้เป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยฟิวชั่นหรืออะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันแล้วแต่อีเวนต์มากกว่า
อืม
อืม
แล้วล่าสุดเราไปดูไปได้ได้ไปเห็นใน YouTube ช่องหนึ่งที่มันมี Omakase ที่เป็นเทมปุระก็มีนะ
อ่าใช่ใช่
ที่มัน
อ่า
ใช่
เป็นของทอด
อ่าอ่า
กินทีนี่คือเพดานปากนี่คือแตกไปหมดแล้วเจ็บ
อือหือแค่แค่คิดก็รู้สึกว่าตัวเริ่มเหนียวแล้วเนี่ย
ก็คือไม่แน่ใจว่า ออกมานี่คือหัวนี่คือกลิ่นเทมปุระเต็มไปหมดอืมแต่ก็
อืม
ขึ้นชื่อว่าเป็น Omakase เนี่ยมันก็
อืม
น่าจะ
ถ้างั้นแสดงว่าคำว่า Omakase มันคือ พูดง่ายๆว่าเราไม่มีทางเลือกไม่มีสิทธิ์เลือกเลยแต่ว่าเราสิ่งที่จะได้เราการันตีแน่ๆว่าของมันดีเชฟ
ใช่ครับผม
เชฟคือเตรียมมาดีวัตถุดิบดีแน่นอน
เอ้ยมันมีสิ่งหนึ่งอะที่ที่เรามีเกิดข้อสงสัยอะว่าโอเคการที่คุณจะเลือกกิน Omakase ร้านใดร้านหนึ่งเนี่ยคุณเลือกที่ชื่อเสียงของเชฟหรือว่าเลือกที่อะไร ไบไบไบอันเคยทานปะ
ก็ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะพลอยคือจริงๆเราจะรู้สึกว่ารสนิยมการกินอาหารทุกคนมันก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะแ
อื
อืม
ม
ต่ว่าสิ่งที่ทุกคนโหยหามันคือความอร่อย
อืม
อืม
ความอร่อยที่ เป็นเขาเรียกอะไรความอร่อยในแบบของตัวเองเพราะอร่อยของเราอาจจะไม่อร่อยเหมือนพลอยเหมือนบิ๊กก็ได้แต่สุดท้ายทุกคนก็อยากจะเลือกของอร่อยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการเลือก
อืม
Omakase อาจจะไปในเชิงที่ของที่เราชอบก่อนเช่นเราชอบกินปลาดิบอยู่แล้วอ่าแต่ถ้าเกิดบอกว่าชวนเราไปกิน on the table เป็นของของอ่าอาหารไทยหรืออาหารอังกฤษเนี่ยจะไม่ตื่นเต้นเท่าไปกินซูชิหรือไปกิน
อาหารไทยฟิวชั่น
อืม
เทมปุระอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเออมันก็อยู่ที่เราชอบเนาะมันก็อยู่ที่ว่าเราแบบอยากกินอะไรโหตอนนี้น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
แล้วแล้วคือเวลาเวลาจะไปทานร้านหนึ่งเงี้ยคือไปดูรีวิวก่อนปะหรือว่าหรือว่าก็โอเคก็เห็นเชฟคนนี้เรารู้จักเชฟคนนี้หรือว่าดูเมนูก่อนหรือว่าฟังต่อจากเพื่อน
อืม อือหือ คือรู้สึกว่าเท่าที่เท่าที่สังเกตนะเราจะเห็นว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาแข่งกันด้วย story กับเรื่องรูปภาพของการโปรโมทเนาะ
แล้วก็ experience ที่เขาให้
ใช่เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่ Omakase เป็นร้านที่พูดเลยว่าราคามันไม่ได้ไม่ได้กลางแล้วก็ไม่ได้ก็มีร้านที่ไม่ได้กลางกลางค่อนสูงและการอาจจะมีสูงไปเลยแต่ว่า
กลางค่อนสูง อืม
เราก็มีความเห็นว่าการที่ร้านเนี่ยทำให้เราเหมือนแบบมี storytelling ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมันคุ้มค่าที่เราจะเสี่ยงกับจ่ายเงินนี้ไปอ่ะกับความอร่อยที่ได้คืนมามันก็เป็นจุดที่ทำให้คนตัดสินใจนะอย่างเช่นมีเหมือนมีร้านหนึ่งเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันที่เขาบอกว่าเป็นศิษย์เก่าไม่ใช่ศิษย์เก่าสิเป็นศิษย์ของอ่าเชฟมิชลินสามดาวที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เออ
อืม เจไฝอะไรเงี้ย
<laughs> แต่เขาก็ได้มิชลินนะ
อ่า
อื
เจไฝโอมากาเสะ
มว่าไป
อ่าเพราะเราเราก็เลยมองว่าเออมันเป็นการที่เขาโชว์คุณภาพโชว์ความน่าเชื่อถือออกมาได้ว่าแบบเออฉันเจ๋งจริงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อื
อืม
ม
แล้วสำหรับบิ๊กอะ
จริงๆไบอันเนี่ยเกือบตอบไปหมดทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่า
story experience เนอะสำหรับ
อือฮึ
Omakase เนี่ยในมุมมองของบิ๊กอะบิ๊กมองว่าตัวอาหารเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่สุดที่เราอยากจะกิน แต่สิ่งที่เราอยากได้อะคือบรรยากาศภายในร้าน
อือฮึ
บรรยากาศของการรับประทานอาหาร รสชาตินั้นๆ moment ช่วงที่เขาปั้น อ่ะสมมุติเป็นซูชิ
อืม
ปั้นมาแล้ววางบนจานเราแล้วพอเราได้สัมผัสกับเนื้อของมันที่มันเพิ่งผ่านความ
อืม
fresh เออ
อือฮึ
ได้กินทานเข้าปาก สัมผัสที่มันเข้าไปอยู่ในปากเนี่ย แล้วมันวันระเบิดลมออกมาเนี่ย เออ ก็คงเป็นเรื่องของ
อืม
experience ในการกินครับ แล้วก็เรื่องของ story ที่เวลาที่ทำ Omakase เนี่ย เชฟเขาก็จะเล่าเนอะว่าแบบปลาตัวนี้มาจากไหน แล้วทำยังไงถึงจะได้มา แล้วเขาไปผ่านกระบวนการวิธีการยังไงบ้างกว่าที่จะมาเป็น อ่ะ ซูชิชิ้นนี้
แต่เออเราเราว่าเราเห็นด้วยนะว่าการที่เรา take time ไปกับมันน่ะเราเราไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Omakase มันต้องสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพราะว่ากว่าเขาจะเล่า story ให้เราดื่มด่ำไปกับจานจานนั้นน่ะเราว่ามันรู้สึกอินมากกว่าและ
อืม
appreciate ในอาหารสิ่งจาจานนั้น
อืมอืม
มากๆด้วย
อืม
อืมอืม
อืมแต่สำหรับเราอ่ะการเลือก Omakase ก็คือถ้าเพื่อนบอกว่าอร่อยเราก็จะไป
เออสุดท้ายแล้วทุกคนทุกคนก็
<laughs> เราก็จะไปตาม
อืม
คืออร่อยไปหมดครับอ่า
ไป
แต่จริงๆ การที่เราจะไปกิน Omakase ที่ราคาแพงในระดับหนึ่งได้เนี่ย ถ้าเราไม่ ได้รับ อ่า ความมั่นใจจากคนที่เราเชื่อถือเนอะเออมันก็
ใช่มันคือการมันเหมือนการลงทุนเลยเนาะ
อืม
อืมว่าถ้าเราเหมือนมันก็คือความเสี่ยงว่าเราลงทุนเงินขนาดเนี้ยเพื่อไปกินอะไรที่เราไม่มั่นใจจะอร่อยหรือเปล่าแล้วก็เอ๊ะกินดีไหมน่าแต่ถ้าเกิดเออเชฟเขาทำทำสร้างความเชื่อมั่นให้เราได้แล้วก็อืมแล้วก็พร้อมจ่ายนะถูกไหม
ใช่
อืม
แต่แต่มันมีสิ่งหนึ่งอะที่เรารู้สึกเจ็บใจมากอะคือเราอะเก็บเงินมาไปไปกิน
อืม
Omakase ครั้งแรกใช่ปะแล้วเขาอะก็บอกว่าเขาเขียนประมาณว่าสองเก้าเก้าเอ้ยไม่ใช่สองเก้าเก้า
อ่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกบวก
สองเก้าเก้านี่คือตามสั่งอะนะ
<laughs> พูดผิดพูดผิดอ่ะ
สองเก้าสองเก้าเก้าเก้าบวกบวก
ใช่ คือเราก็เตรียมเงินมาโอเคบวกบวกมันอาจจะแบบโอเคไม่เกินสามพันห้าหรืออะไรประมาณเนี้ย
อ่า อืมอืมอืม
อืม
อ่ะตังค์ไม่พอ
<laughs>
<laughs> ก็ก็อยากที่จะเตือนไว้ว่าถ้าจะเก็บเงินไปทานก็คือเก็บเงินเผื่อไว้เยอะๆหน่อย
อ๋ออาจจะมีค่า
อื
tax ค่า
ม
service อะไรพวกนี้เยอะ
เออใช่ใช่มันก็จะมีค่าบวกเพิ่มถ้าเรากินไม่อิ่มอะไรเงี้ย
อืม ค่าบวกเพิ่มก็คือแบบ
อืม
สั่งเพิ่มเดี๋ยวหลังซอย
ก๋วยเตี๋ยวหลังซอย
แต่จริงๆเนี่ยอันนี้เราอันนี้เราเป็นความรู้ที่เราเราเราจริงๆพูดได้ไหมก็พูดได้แหละเพราะว่าวันนั้นเรานั่งดูอ่าบูมทาริสเขารีวิวโอมากาเสะแล้วมีร้านหนึ่งมีมีมีชื่อตอนหนึ่งที่เราสนใจ
อืม บูมทาริส สถานที่ X เรื่องราว
อ่าแต่เนี่ยเรื่องของกินอ
อ๋อ
อ่าฮะ
่าคือเขาไปกินร้านโอมากาเสะเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นปลาไทย
อืม
อืม
อ่าเป็นร้านของเชฟตั้มชื่อร้านไคจินอ่าเผื่อ
อืม
อือหือ
ใครรู้จักคือคือร้านเนี่ยกิมมิคเขาเปลี่ยนตรงที่ปกติเราจะใช้ปลาญี่ปุ่นปลาคิเมไดปลาปลาทูน่าอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นปลาหลายหลายชื่อญี่ปุ่นที่ที่เราไม่รู้จักแต่เป็นปลาไทยนะครับ
อืมแต่อันนี้เป็นปลาอะไรครับ ว้าว
คือคือคอนเซปต์เนี่ยคือเชฟเนี่ยเขาอ่ะไปออกเรือทุกครั้งก็คือจะไปตกปลามาแล้วก็เอาปลาที่ได้มาก็พื้นปลาหน้าน้ำไทยนี่แหละปลาน้ำดอกไม้ปลาอะไรที่แบบเออเราเห็นกันทั่วไปในตลาดอ่ะ
อือหือ
อืมหรือบางทีอาจจะเป็นปลาน้ำลึกที่เราไม่เคยเห็นแต่ว่าสุดท้ายแล้วปลาทุกตัวคือมาจากหน้าน้ำไทย
อืม
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งสิ่งที่เราว้าวมากเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาปลาไทยมาทำโอมากาเสะอันนี้คือว้าวละแต่ที่ว้าวกว่าคือเราเพิ่งรู้ว่าการทำโอมากาเสะเนี่ยปลาดิบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบคุณต้องแข่งว่าเฮ้ยตกมาแล้วปุ๊บเอาเข้าร้านให้เร็วที่สุดต้องให้มันสดที่สุดอะไรอย่างนี้จริงๆบิ๊กกับพอรู้จักคำว่า
อืม
dry age ไหม
ถ้า
อ่า
อ่า
ไม่รู้จักอะ
เคยเคยอ่าไม่รู้จักไม่เป็นไร
ทำทำทำแห้งวะ
เคยอะไรนะ
มันฟังคล้ายๆแห้งๆเลยไหม
เออเออเออเคยได้ยินว่าเนื้อ dry age ไหมอ่ามันเหมือนกับสเต็กคือเนื้อที่สดที่อร่อยของเนื้อวัวมันไม่ได้หมายความว่าหั่นมาปุ๊บฆ่าแล้วกินเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปขนาดนั้นแต่
อืม
อือหือ
อืม
ถ้าเราเอาไปบ่มไปหมักที่ในพิธีการที่เราไม่ลงลึกกันเรียกว่า dry age เนี่ย
อืม
ทำให้เนื้อมันเกิดเอนไซม์ในการบ่มที่ทำให้แบบเนื้อมันนุ่มขึ้น
อืม
อร่อยขึ้นพอเอามาทำปลาก็เหมือนกันคนอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยปลามันคือการตกมาแล้วเฮ้ยต้องรีบขนส่งมาที่ร้านเลยต้องแล่ทันทีให้มันสดๆถึงจะปั้นแล้วอร่อยแต่จริงๆแล้วอะปลาโอมากาเสะหลายๆร้านอะหรือว่าปลาสดๆหลายๆร้านส่วนใหญ่อะเขาผ่านการ
อืม
dry age มาทั้งสิ้น
อืม
อ่ามันไม่ได้หมายความว่าปลาไม่สดนะแต่มันคือวิธีการรักษาปลาให้คงสภาพอืมไม่ใช่ดองเขาเรียก
อืม
dry age อ่า
อ๋อถ้าจะเป็นดองก็จะเป็นปลาร้าพันห่อด้วยใบคา
ถ้าดองก็จะเปรี้ยวๆหน่อย <laughs> ใช่นี่ก็เป็นความรู้ที่เราเออว้าวอ่ะเออมันไม่ใช่แค่แบบ
ใบก็เหม็นคาวสุดซึ้ง อืม
เหมือนที่เราคิดนะว่าแบบเออจริง Omakase มันมี เบื้องหลังที่การที่จะได้
หลายแบบ
คำที่แบบโอ้โหอร่อยขึ้นมาคำหนึ่งอะมันผ่านอะไรหลายอย่างที่เราไม่เห็น
อืมใช่
อืมน่าสนใจ
อืม
มันก็เลยเป็นเหมือนที่มาที่ทำให้ราคาของแต่ละเซต
ใช
Omakase เนี่ยมัน่แพงขึ้นเนอะ อย่างในที่หนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ย เออ ส่วนใหญ่ปลาสดๆเนี่ยเขาก็เอามาจากตลาดปลาซึกิจิ อืม ซึ่ง ตลาดปลาซึกิจิเนี่ยก็เป็นตลาดปลาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสดความเฟรชความตก
อ่ามันเหมือนเป็น พอพูดถึงตลาดปลาญี่ปุ่นก็คือซึกิจิมาอันดับแรกอ่า
อ่า แน่นอน
อืม
แล้วการที่เขาจะได้ปลาตัวตัวหนึ่งที่มันสดมากๆเนี่ย หรือดีมากๆเนี่ย คือมันต้องผ่านการเข้าไปประมูลนะ
อ่าใช้ปลาทูน่าประมูลปลาทูน่า
ใช่ประมูลว่าแบบ เออ อยากได้ราคานี้ ราคานี้ กว่าที่จะได้ปลาตัวนั้นมา ก็คือจริงๆแพงมาก แต่ว่ามาเป็นชิ้น
อืม
ชิ้นหนึ่งให้คุณเนี่ย
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยบาทอ่า
อ่าไอ้ซึ่งเออ มันก็มีสำหรับใครที่สนใจเนี่ย เขาไอ้โรงประมูลเนี่ย เขาเปิดให้เราเข้าไปดูได้ด้วย
ใช่แต่ตอนเนี้ยเราก็ยังบินไปไม่ได้นะฮะอ่ายังยังติดอยู่แต่ว่าถ้าเปิดโอกาสเออมันน่าสนใจนะไปดูเขาประมูลปลาเนี่ย
<laughs> ก็ ใช่
อืม
อืมความรู้ใหม่มากเลยไม่ไม่มีความรู้ในด้านนี้เลยนะเนี่ย
อืมแต่นี่นี่นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะจริงๆ Omakase นึกว่าเป็นแบบคำเฉพาะการเชฟทำซูชิอันนี้เพิ่งรู้ว่ามันคือ on the table เหมือนกันอ่า
อืมอืม
ใช่ จะเป็นอารมณ์ทำนองเดียวกัน ขอเพียงแค่เป็นเมนูที่เชฟจัดให้
หรือเมนูที่คุณไม่มีสิทธิ์เลือก อะไรประมาณนั้น
<laughs> คุณอย่าพูดอย่างนั้นอ่า
อ่าเพราะเราเชื่อใจเชฟไงอ่า
ใช่ ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของ Omakase ไปไม่มากก็น้อยนะครับ
อืมคือ
อืม
สิ่งที่ได้มากกว่าความรู้เนี่ยคือความหิวนะครับตอนเนี้ย
คือเมื่อกี้ลองคุณลองพูดถึงจินตนาการของ เชฟ เป่าเป้เนอะ ไอเนื้อแกะเนี่ยที่มันแบบหอมฟุ้งแล้วก็คือมีสีเขียวๆที่มันโรย
นี่นี่คือได้ค่าคอมไหมคะเนี่ย <laughs>
ไม่ได้อะ แต่จริงเขาปิดไปแล้วปะตอนนี้
มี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 ใหม่มีใหม่แล้วมี
เอายังมีอยู่
อืม
เอา
เป็นโปรเจกต์ใหม่สนใจไหมคะคุณบิ๊ก
อืม
ผมผมขอขอดูเงินก่อนนะครับว่าข้าวเย็นวันนี้นี่ผมจะมี
เงินก่อน เก็บเงินก่อน
อืม
มีกินไหม
สามพันบวกบวก
ตอนนี้สี่สิบบาทยังไม่มี
อ่าแต่สุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าเรื่องการเลือก Omakase หรือการกินอาหารในรูปแบบไหนมันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเนาะซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันอร่อยเราอาจจะไม่อร่อยเขาก็ได้
จริงครับ
อืม
อืม
ดังนั้นก็เป็นมันเป็นอะไรที่เปิดโลกเราเหมือนกันไปลองอะไรที่เราไม่มีสิทธิ์เลือก อ่า
อืม
จากปกติอันนี้ปกติอาหารตามสั่ง
ใช่เราเราอะยังเลือกไม่เลือกไม่ได้ด้วยซ้ำ
อันนี้ก็
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าสมมุติอยากจะติดตามเราเพิ่มเติมก็สามารถติดตามเราได้ทาง
เพจ Facebook นะครับ
Facebook
Facebook นะครับชื่อมันกุ้ง
มันจุ้ง
อ่ามันจุ้งจอจานไม่ใช่กอไก่นะครับอ่า
ไอ้เฮ่ อ่ามัน มันจุ้งจอจานครับ
แล้วก็ติดตามมาได้ใน อี พี ถัดไปมาดูซิว่าจะมีอะไรมาพูดคุยกันในเรื่องของอาหารอีก
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ